ไปดูกันที่ตลาดนักเตะกันหน่อยนะคะสำหรับฮาเมส โรดริเกซก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวเรื่องของการยื่นขอวีซ่าเพื่อที่จะย้ายมาค้าแข้งบนเกาะอังกฤษ ซึ่งตอนนี้ทีมอันดับหนึ่งนะคะสโมสรเต็งหนึ่งเลยก็ตกเป็นของเชลซีนั่นเองค่ะ
ครับก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าตอนที่อยู่กับราชันชุดขาวในสมัยของซีดานคุมทีมเนี่ยเจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเป็น11คนแรกสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในช่วงจะเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในรอบที่2เดือนมกราคมนี้มีข่าวเหมือนกันว่าฮาเมสเนี่ยนะครับกำลังขอวีซ่าที่จะมาค้าแข้งบนเกาะอังกฤษนะครับ
อืม ครับ ครับโดยที่ทีมเต็งหนึ่งที่มีโอกาสนะครับก็คือทางสโมสรเชลซีนะครับที่อยากจะได้ตัวฮาเมสนอกจากนี้ยังมีตัวเลือกอื่นที่สนใจในตัวฮาเมซ
ครับ
โรดริเกซนะครับอย่างเช่นแมนยูไนเต็ดปารีสแซงต์แชร์แมงยูเวนตุสอินเตอร์มิลานก็อยากได้ตัวฮาเมสไปเสริมทีมเช่นเดียวกับทีมเซี่ยงไฮ้ SIPG นะครับยักษ์ใหญ่จากลีกจีนที่ก่อนหน้านี้ดึงตัวออสการ์ไปร่วมทีมแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับฮาเมสก็ซัดไป
ครับ
17 ประตูจากการเล่นช่วงซีซั่นเปิดตัวให้กับราชันชุดขาว หลังจากทำผลงานได้อย่างสุดยอดเลยค่ะกับโคลัมเบียในศึกฟุตบอลโลก 2014 แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะนักเตะก็ต้องเจอกับสถานการณ์ยากลำบากในการลงเล่นตัวจริงอยู่ตลอดให้ต้นสังกัดตั้งแต่ที่ซีเนเดนซีดานกุมบังเหียนเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่สำคัญค่ะเจ้าตัวยิงได้แค่ลูกเดียวในเกมลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้ด้วยค่ะ
คือย้ายจาก
ครับ
ผลงานที่ดีนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี
อ่า
2014 ที่บราซิลเนี่ย
อ่า
ค่ะ
จากทีมโคลัมเบียแล้วก็ย้ายมาอยู่กับมาดริดในช่วงยุคของอาเชลติแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับปรากฏว่าเปลี่ยนกุนซือมาเป็นซีดานเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามและก็คาดการณ์ว่าในช่วงเลกที่2เนี่ยเหมือนจะไม่อยู่ในแผนการนำทีมของเรอัลมาดริดด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม อืมคือฮาเมสเนี่ยย้ายมาจากทางโมนาโก
ครับ
นะครับมาทางมาดริดเอาจากปอร์โต้ไปโมนาโกก่อน
ครับ
45 ล้านยูโรจากนั้นจากโมนาโกไปที่มาดริด80 ล้านยูโรทีนี้ถ้าย้ายอีกทีเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่คือมันค่าตัวรวมนะฮะ
ต้องเยอะกว่า ครับ